ดูคลัตช์ล่างกันต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม่ปั๊มคลัตช์ล่างของ Mitsu L สองร้อย Cyclone นะคะ ขนาด สามทับสี่ ค่ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน โอเค สามทับสี่ นะคะ เดี๋ยวเราแกะออกมารีวิวเลยค่ะ ก็จะ มี มีแม่ เอ่อ มีสากคลัตช์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสากคลัตช์ ดูไล่ลมก่อนนะคะ ดูสกรูไล่ลม สกรูไล่ลม สิบ มิล แล้วก็รูนะคะ รูอยู่ที่ สิบ มิลทั้งสองรูเลยนะคะ แล้วก็เราวัดตรง เอ่อ กึ่งกลางนะคะ ชิดในเลยนะคะ จับเวอร์เนียร์แบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบ มิลค่ะ ระยะห่างนะคะ ยี่สิบ มิล แล้วก็ แปด มิลค่ะ รูตรงนี้ แปด มิลนะคะ หลักๆสำคัญก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววัดตรงนี้ให้ก็ได้ ชิดแบบนี้นะคะ อ่า ดู ดูการจับเวอร์เนียร์ของเรานะคะ จะได้วัดเหมือนกัน ใช้เวอร์เนียร์นะคะ จะได้ชัวร์ แปดสิบสี่ มิลค่ะ